เพราะว่าเจ้าของกิจกรรมอยู่ทางด้านนี้แล้วนะคะ
มาแล้วครับ
พี่อิ๊งค์ หม่อมหลวงภาสันต์ สวัสดิวัตน์
ถึงแล้วครับ ร้านต้มเครื่องในวัวที่มีประวัติยาวนานต้มเครื่องในวัวสมองหมูครับเดี๋ยวจะลอง กินกันดูว่าเป็นยังไง
ลูกชิ้นห้าหม้อสมองหมูค่ะ
ก็มีหนังหมูด้วยครับอืม ว่าข้างนอก
เบิ้ล
เครื่องในก็สดมีแห้งจี
คนที่ไม่ได้ทานมื้อแรกเบิ้ลได้
มีลูกชิ้นด้วย
ตอนนี้เราอยู่ร้านที่เท่าไหร่แล้วคะ
สามค่ะ
ซึ่งกระเพาะเราจะไม่ไหวแล้วนะคะ
อร่อยมาก อร่อย
ค่ะ
อะไรนะยังไม่ไหวอะครับ
ต้องต้องได้อยู่
นี่เพิ่งร้านที่สามเองครับ
ขอเดินไปสักอีกห้ากิโลนะคะ
อ่า
อร่อยมากเลยครับ
นัทพรไอศคร
ใช่ไอติมอยู่มานานแล้วครับ
ีม กะทิสดแล้วก็ตัวไอศครีมมันเหมือนแบบ
เหมือนเกล็ดน้ำแข็งนะครับ
เหมือนเกล็ดเออเหมือนเกล็ดหิมะค่ะมันจะแบบ
อร่อยมาก
มันจะนิ่มๆฟูๆค่ะอร่อยดี คำถามสุดท้ายคือขนมเบื้องแม่ละเมียดไหวไหม
ยังสู้อยู่
ประทับใจเมนูไหนคะ
ประทับใจร้านเนี้ยแหละค่ะ
ชอบตรงไหนรสชาติของก๋วยเตี๋ยวหรือลูกชิ้นหรือ
ชอบเครื่องด้วยลูกชิ้น
อืม
ชอบทุกอย่างรสชาติไม่ต้องปรุงเลย
ครับ
เพราะตอนแรกเนี่ยพี่หลินบอกว่าไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วอิ่มแล้ว
แต่พอสั่งปุ๊บขอลูกชิ้นชามหนึ่ง
เออไอ้กิโลคิดว่าเป็น พี่ป้อม
ยังไงก็อย่าลืมติดตามกิจกรรม อิ๊งค์ Eat All Around นะคะ ที่ COOL เก้าสิบสาม fahrenheit ก็ฝากบอกต่อเพื่อนๆ
ครับ
แล้วก็ follow พี่อิ๊งค์ได้ใน Twitter City Dining
อ่า ใช่ หรือว่าคิดถึงพี่อิ๊งก็ดู Facebook ก็ได้ของ
ค่ะ
COOL เก้าสิบสาม เนี่ยก็มีเมนูที่พี่อิ๊งไปชิมชิมมาให้ได้ไปร่วมสนุกอะไรอย่างนี้